ผู้บริโภคซื้อสินค้าออนไลน์ เจอสินค้าไม่ตรงปก ชำรุด เสียหาย ไม่เป็นไปตามโฆษณา สามารถร้องเรียนได้หลายช่องทาง การซื้อสินค้าทางออนไลน์ในปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะเลือกซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการที่หลากหลายแล้ว ยังสะดวก รวดเร็ว ไม่ต้องเดินทางออกจากบ้าน แต่อาจพบปัญหาที่ตามมาได้ โดยเฉพาะการได้สินค้าไม่ตรงกับคำโฆษณา หรือสินค้าไม่ตรงปกนั่นเอง โดยก่อนซื้อสินค้า ผู้บริโภคควรพิจารณาเลือกซื้อจากผู้ประกอบการที่มีการจดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และได้รับการจดทะเบียนตลาดแบบตรงกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ควรอ่านรายละเอียดและเงื่อนไขให้ดี และปฏิบัติตามเงื่อนไขภายในกำหนดเวลา ที่ผ่านมานักช็อปออนไลน์หลายคนคงมีประสบการณ์การซื้อสินค้าแล้วได้สินค้าไม่ตรงปกกันมาไม่น้อย ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเจอปัญหานี้กับตัวเองแล้ว ผู้บริโภคควรรีบดำเนินการส่งคืนสินค้าให้กับผู้ขายโดยทันที หากพ้นกำหนดระยะเวลาที่ผู้ขายกำหนดแล้ว ผู้บริโภคอาจหมดสิทธิ์ในการคืนสินค้าและคืนเงินด้วย สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ ได้มีข้อแนะนำสำหรับผู้บริโภคที่เจอปัญหานี้ โดยเมื่อเจอสินค้าไม่ตรงปก 1. ติดต่อผู้ขายให้แก้ไขปัญหา เพื่อขอเปลี่ยนสินค้า หรือใช้สิทธิ์ขอคืนสินค้าภายใน 7 วัน 2. รวบรวมหลักฐานการชำระเงิน เช่น คำสั่งซื้อสินค้า ข้อความสนทนา และสลิปการโอนเงินต่างๆ 3. ผู้บริโภคส่งคืนสินค้าไปยังร้านค้าหรือผู้ประกอบธุรกิจภายใน 7 วัน 4. ร้านค้าหรือผู้ประกอบธุรกิจต้องคืนเงินให้ผู้บริโภคภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับสินค้าคืน หากไม่คืนเงินตามกำหนดต้องเสียเบี้ยปรับให้กับผู้บริโภค กรณีที่ไม่สามารถตกลงกันได้ให้เตรียมเอกสารดังนี้ ใบสั่งสินค้า ข้อมูลร้านค้า ถ่ายรูปสินค้าและเก็บสินค้าไว้เป็นหลักฐาน ข้อความสนทนาการซื้อสินค้าระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย หลักฐานการโอนเงิน นำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจท้องที่ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องดังกล่าว ยังสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่รับเรื่องร้องเรียนต่างๆ เพื่อขอรับคำแนะนำและรับความช่วยเหลือผ่านสายด่วนดังนี้ สายด่วนสคบ 1166 สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 สายด่วนศูนย์รับเรื่องร้องเรียนปัญหาออนไลน์ 1212 สายด่วนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา 1556